สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุธิดารัตนบุรี รองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันเองก็ภูมิใจที่จะนำเสนอในส่วนของนวัตกรรม และก็เทคโนโลยีของชุมชนนะคะ ที่จะนำมาใช้ในครัวเรือนได้อย่างจริง ๆนะคะค่ะฉันเองก็ยืนอยู่กับ ปราชญ์ชุมชนนะคะ ซึ่งก็คือโกออสนั่นเองนะคะ จากศูนย์พัฒนาศักยภาพด้านสิ่งแวดล้อมซอยกิ่งแก้วนะคะ ก็ เป็นผู้ที่ได้ประดิษฐ์ทางด้านนวัตกรรมต่างๆ ให้กับทางครัวเรือนหรือว่าชุมชนนะคะ รวมถึงคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของเราเองด้วยค่ะ
สวัสดีนะครับ ผม นายสุทินทรา คดีพิศาลนะครับชื่อเล่นว่าโกโฮสนะครับ มาจากศูนย์พัฒนาศักยภาพ ด้านสิ่งแวดล้อมชุมชนกิ่งแก้วซอย1นะครับนี้จะนำเสนอเทคโนโลยีชาวบ้านนะครับ มี3อย่างนะครับ มีตัวดึง เส้นไม้กวาดจากขวดพลาสติกนะครับ แล้วก็มีจักรยานปั่นไฟนะครับ แล้วก็มีชุดโซลาร์เซลล์ 12 โวลต์นะครับ ในตัวของตัวดึงเส้นไม้กวาดนี้ครับ เรามีแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ที่เราประกอบเองนะครับ มี BMS นะครับ มี Active Balance นะครับ แล้วก็ มี ชุดควบคุมตรงนี้ก็คือมีอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็มี Gino timer นะครับ เพื่อจะใช้งานเข้าไปหามอเตอร์ แล้วก็ดึงเส้นไม้กวาดตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้พอเราทำ ดึงเส้นไม้กวาดนี้เสร็จก็เป็น ทีนี้จะออกมาเป็นไม้กวาดที่ไม้กวาดพลาสติกที่ ใช้งานได้ทนมากนะครับ ใช้งานประมาณ6 ปี ครับ ตัวนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ชุด 12 โวลต์เหมือน แล้วก็ อาจมีแผง2แผงนะครับขนานกันนะครับ ชาร์จลงแบตเตอรี่ใช้งาน แล้วก็มีอินเวอร์เตอร์มีแบตเตอรี่ลิเธียมเหมือนกัน ตัวนี้ก็คือใช้งานไปรับแสงแดดแล้วก็เอาไปใช้งาน ได้เลยนะครับ ใช้พัดลมใช้ หลอดไฟใช้ชาร์จแบตเตอรี่มือถือ ก็ได้หมดนะครับ คือตัวนี้อยากจะแนะนำนะครับ และผมภูมิใจมากนะครับ เพราะว่านำมาใช้ในงานพิธีเปิดสัปดาห์ วิทยาศาสตร์แห่งชาติของมหาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับ ครับนี่คือจักรยานปั่นไฟนะครับ จักรยานปั่นไฟตัวนี้เป็นมีมอเตอร์ที่มาจากเครื่องซักผ้า อินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ เราก็ เดินสายไฟมาเข้า เป็น รีเลย์8ขา4ขา2ตัวนะครับ แล้วก็ปล่อยไฟเข้าไปใช้งานด้านหลังนะครับ เป็นหลอดไฟ220 โวลต์หลอด LED นะครับ ครับ สามสิ่งนี้ที่ผมผลิตขึ้นมานะครับ เพื่อ ไปตอบโจทย์ถึงการที่ว่าในศูนย์เรียนรู้นะครับ แล้วก็ เป็นตอบโจทย์ถึงชาวบ้านของเรานะครับ ที่วันนี้ก็คือได้ใช้ พลังงานทางเลือก และอีกอย่างหนึ่งก็คือได้มีความรู้ในด้านพลังงานทางเลือกด้วย ผมก็วันนี้ก็ เลยอยากนำเสนอให้ กับทุกคนได้เห็นภาพของการที่เราตั้งใจที่จะผลิตไอ้อุปกรณ์ตรงนี้ขึ้นมา ไว้สำหรับ ดูแลในศูนย์และก็ชาวบ้านของเราในชุมชนของเราครับ